ธีราทร บุญมาทัน ปะทะดวนวานเฮา หากเจาะลงไปที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายในอาเซียน ณ เวลานี้ มี2ผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น คนหนึ่งเป็นแบ็กชาวไทยที่กำลังฟอร์มพีคสุดๆ และอีกคนเป็นวันเดอร์คิดที่ชาวเวียดนามแสนภาคภูมิใจ ธีราทร บุญมาทัน อายุ 30 ปี ค้าแข่งให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก่อนย้ายมาเมืองทอง และย้ายแบบยืมตัวกับทีมวิสเซลโกเบ ก่อนจะยืมมาเล่นกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส และซื้อขาดในฤดูกาลถัดมา ส่วนดวนวานเฮา อายุ 21 ปี เริ่มค้าแข่งให้กับทีมฮานอย FC 3 ปี และได้ย้ายทีมแบบยืมตัว ไปร่วมทีม SC ฮีเรนวีน ด้วยสัญญายืมตัว ความสำเร็จในนามสโมสรของธีราทร เขาคว้าแชมป์ไทยลีกมาแล้ว 5 สมัย ไทย FA คัพ 4 สมัย ไทยลีกคัพ 6 สมัย และเจลีก 1 สมัย คว้ารางวัลผู้เล่นไทยยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2556 และติดดรีมทีมของบอลถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย อย่าง AFC Champions League ในปี 2556 และความสำเร็จในนามสโมสรของวานเฮาคือการคว้าแชมป์วีลีก 2 สมัย และเวียดนามซูเปอร์คัพ 1 สมัย คว้ารางวัล AFF ดาวรุ่งยอดเยี่ยม และดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำวีลีก 2 สมัยติด ธีราทรลงเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วมากถึง 64 นัด แต่หากนับผลงานตั้งแต่รุ่นเยาวชน เขาได้รางวัลเหรียญทองซีเกม 1 ครั้ง แชมป์ AFF Suzuki Cup 1 ครั้ง และฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ ส่วนวานเฮาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้ว 23 นัด ด้วยวัยเพียง 21 ปี คว้าอันดับ 2 รางวัล AFC Championship รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 1 สมัย รางวัลเหรียญทองซีเกม 1 สมัย และคว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup อีก 1 สมัย สไตล์การเล่นของธีราทรเป็นแบ็กซ้ายเพียงไม่กี่คนในทวีปเอเชีย ที่สามารถเล่นในบทบาท Invert Back ได้ หรือแบ็กตัวที่ตัดเข้าใน เพราะเขาเป็นคนที่เล่นเกมรุกริมเส้นได้ดี และยังจ่ายบอลทำเกม คุมจังหวะได้ดี ในบทบาทคล้ายกับกองกลาง และเจ้าอุ้มยังมีลูกตั้งเตะด้วยเท้าซ้ายที่แม่นยำเป็นจุดขาย เรียกว่าเป็นแบ็คที่ครบเครื่องมากๆ ส่วนสไตล์การเล่นของวานเฮาเขาได้รับฉายาว่าแกเรตเบลแห่งเวียดนาม โดยฝีเท้าอันรวดเร็ว การเล่นเกมรุกที่ไว้ใจได้ และการเข้าบอลแบบถึงลูกถึงคน ที่สถิติการลงเล่น 1 นาที แต่ได้รับ 1 ใบเหลืองที่ฮีเรนวีน คงการันตีความดุของเจ้าตัวได้เป็นอย่างดี สุดท้ายแล้ว การเป็นตัวหลักในเจลีกและแชมป์เจลีกของธีราทรคงจะการันตีได้ค่อนข้างชัดว่า เขาคือแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งในภูมิภาคอาเซียน และเป็นมาตรฐานที่ทิ้งไว้ให้แข้งดาวรุ่งอย่างวานเฮาพิสูจน์ตัวเองให้ได้ในเวทีระดับสากล เพราะหากตัดความเป็นคู่แข่งด้านฟุตบอล อันเข้มข้นของทั้งสองชาติออกแล้ว วานเฮาก็เหมือนเป็นตัวแทนของภูมิภาคคนหนึ่ง ที่ออกไปพิสูจน์ตัวเองให้โลกได้เห็นฝีเท้าของชาวอาเซียน และหากเขาทำสำเร็จ ทีมระดับสูงคงจะหันมามองนักเตะในภูมิภาคเรามากขึ้นเช่นกัน และในสัปดาห์หน้า อยากให้เราจับใครมาวิเคราะห์กัน สามารถคอมเมนต์กันมาไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับ ChangSuekAnalysis สวัสดีครับ